จากกรณีที่สังคมออนไลน์แชร์ภาพเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอแห่งหนึ่งจังหวัดมหาสารคามสวมเครื่องแบบเลยนะคะแต่เล่นการพนันกับชาวบ้านไปด้วยค่ะ
ครับ
ก็เลยทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ถึงความไม่เหมาะสมและถือว่าเป็นการกระทำผิดกฎหมายแล้วก็สูญเสียภาพลักษณ์ของข้าราชการด้วยนะคะ และจากการตรวจสอบพบว่าผู้หญิงที่ปรากฏในคลิปเนี่ยค่ะเป็นปลัดอำเภอหญิงอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคาม นายฉลองพึ่งโคกศูนย์ในอำเภอเชียงยืนบอกว่าคนที่อยู่ในคลิปก็คือปลัดอำเภอเชียงยืนซึ่งเป็นผู้หญิงคนหนึ่งโดยทราบเรื่องตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมที่ผ่านมาแล้ว
อืม
และตอนนี้แต่งตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วค่ะตามขั้นตอนก็คือท่านให้ผู้ที่ถูกกล่าวหาเนี่ยทำหนังสือชี้แจงเรื่องที่เกิดขึ้นและถ้าหากว่าทางคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงยืนยัน
ครับ
ว่าเป็นปลัดอำเภอจริงนะคะก็จะต้องเข้าสู่กระบวนการแต่งตั้งกรรมการสอบสวนเพื่อลงโทษทางวินัยต่อไปด้วยค่ะ
ฮะและ
ทีนี้ไปสอบถามเจ้าหน้าที่หลายคนเกี่ยวกับเรื่องนี้
เออ ได้ข้อมูลมา บอกว่าปลัดหญิงคนนี้นะฮะ เป็นคนที่ขยันทำงานครับ ไม่เคยมีพฤติกรรมเกี่ยวข้องกับการพนันเลย เบื้องต้นคือว่านายอำเภอยืนยันว่าจะเร่งสอบสวนให้แล้วเสร็จภายใน สิบห้า วันนะฮะ คือก็มีการเล่ากันมาว่าจริงแล้วเนี่ยปลัดหญิงคนนี้ก็จะไปสืบเรื่องของยาเสพติดอยู่บ่อยๆ ตอนแรกที่ได้ยินข่าวก็ยังไม่เชื่อกัน สุดท้ายแล้วคือว่ามีภาพปรากฏชัดเจนแล้ว